กลับเข้ามาสู่ช่วงนี้ครับช่วงชิดดาวนะฮะเป็นช่วงที่คุณผู้ชมเนี่ยส่งข้อความมาถามศิลปินเยอะแยะมากมายเลยเดียวทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ สี่สองสี่ สองแปดหกสาม นั่นเองครับวันนี้ก็พยายามหยิบมาถามนะฮะ The Star 9 ทั้งแปดคนให้เยอะที่สุดเลยละกันครับมาลุยกันที่คำถามแรกครับเขาฝากมาถามว่าพี่อ้นกับพี่ตั้มรู้สึกยังไงกับกระแสคู่จิ้นที่กำลังมาแรง
เอาแล้ว
มีคนจิ้นว่าเรา กิ๊กกันอะไรอย่างงี้ไหม
กิ๊กไหมครับ
ก็ ไม่ไม่ไม่กิ๊กครับ
อ๋อ
อืม
แต่แรกไม่เข้าใจคำว่าจิ้นเนาะ
<laughs> ก็ไม่เข้าใจครับว่ามันคืออะไร
เขาคงสนิทกันนะฮะก็
อืม
ครับ
ก็ดีนะที่เขา
สนใจเรา
คือจิ้นคือจับคู่แบบคนนี้กับคนนี้น่าจะเป็น
สนใจ
อ่า
แฟนกันชอบกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าน่าจะเป็น
ไม่ไม่คงคงไม่ชอบเหรอครับ
โอ้โห อยู่ใกล้ๆตั้มอย่างเงี้ย
<laughs>
ใครจิ้นตั้มเนี่ย เอามาหินกันนะ
ใครคงจะเป็นสนิทนะผมว่า
เออสนิทกันมากกว่าครับ
คงจะเป็นสนิทนะ
คุยกันรู้เรื่องครับ
ใช่
เออ
ครับ
ไม่มีหรอกนะ
ไปกับคนอื่นคุยไม่รู้เรื่องหรอก
รู้เรื่องเออ
อืม
แน่เราคุยแบบมีวาทศิลป์ไง
ฮะ
อ่า
ก็ก็ค่อนข้างสนิทกัน
นี่คุยกับผมอยู่ปะ
ก็คือค่อนข้างสนิทกันเรื่องจิ้นเรื่องอะไรก็
อ่า
ก็แล้วแต่ที่เขา
ครับ
อืม
จะจะจับให้เราจิ้นกันหรืออะไรแต่จริงๆเราสนิทกันนะฮะ
ครับผม
โอเคฮะอ่ะมาต่อที่คำถามต่อมาครับ
ครับ
ถามพี่ดิวบ้างเรื่องที่ประทับใจที่สุดของพี่ดิวนอกจากการเข้ารอบแปดคนสุดท้ายคือ
ครับ
ในบ้าน The Star นี้
การ
ประทับใจ ประทับใจตอนอยู่ร่วมกันกับเพื่อนๆครับ
อืม
แล้วก็ประทับใจตอนที่ อ่าได้ทำกับข้าวครับ ได้แบบ
อืม
อยู่ด้วยกันได้ทำอาหารด้วยกันอย่างเงี้ยครับ
อืมใครทำเก่งสุดในนี้ในพวกเรา
พี่ดิวครับพี่ดิวแหละ
ครับ
เดียวอะครับ
อ๋อ
เขา create
เหรอครับ ก็ทำทำแบบไปเรื่อยครับ
จริงอ่ะ อ่า
ยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
ใช่ส่วนใหญ่ที่พี่ดิวทำให้เรากินทำแล้วก็ต้องกินกันจริงๆด้วยใช่ไหม
ก็ ใช่ครับบังผมบังคับให้กินเองครับ
จริง
เป็นเมนูอะไรฮะที่แบบว่าทำเป็นแบบไฮไลท์
ก็อย่างอย่างเช่นไข่ก็
ไข่ขาว
ไข่ไข่แดง
ก็บังคับให้พวกเรากินไข่ขาวด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ๆใช่
ครับผมก็อยากให้แบบมีกล้ามกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันไม่อ้วนไงพี่ อ่า
อ๋อ
ครับ
เออ
ก็คือ
เขามีแล้วตอนนี้
ทำไข่ก็จะไม่ไม่ไม่เอาไข่แดงอย่างเงี้ยเอาไข่แดงทิ้งแล้วเอาไข่ขาวมาทำอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
ผมว่ากินไข่ขาวบ้างไม่ดีนะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวต้องไปขย่มต้นไม้แบบพี่เขา
เออว่า
นะครับ
ดีไหมดีไหม
ทำไมฮะขยมต้นไม้คืออะไร
นี่คือ
ตอนเรียน acting นะ
นั่นไง
อ๋อ
ความประทับใจของพวกเราครับ
ความประทับใจของพวกเราที่มีต่อพี่ดิวครับ
ครับ
ก็คือตอนเรียน
ครับ
acting อะครับ
อ่าฮะ
ก็ก็แบบคิดถึงแม่ก็เขย่า
เลยไปขยมต้นไม้
เหมือนคิง
อืม
จริงจริงๆให้แบบ
คองอะเขย่าต้นไม้ครับ
เพื่อจะส่งสัญญาณถึงแม่
ผมนึกว่าพี่เล่นปลาบูทองอยู่ตอนนั้นแล้วแม่เป็นต้นไม้
ให้นึกถึงแม่แม่เป็นต้นไม้อย่างเงี้ยครับ
อ๋
อืม
ผมก็นิดนึงครับ
อ
โอ้ขย่มมากพี่
ดีดี
เขย่าเขย่า
ขยม เออ
เฮ้ย
ดีต้นไม้บ้านเขาไม่
เขย่า
สิบแปดบวกเว้ย
พัง
เออเขย่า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 ต้นไม้ฮะ
นะฮะถ้าแม่มีชีวิตเป็นต้นไม้จริงๆก็ช้ำใน
ผมว่าแม่ตายไปแล้วฮะ
<laughs>
ใช่
อย่างแรกคือ
สงสารแม่เลยครับอย่างนั้น
รากแม่นี่ช้ำไปหมดแล้ว
ครับ
ช้ำหมดแล้ว
นะก็เรียกว่านี่เป็นความประทับใจที่อยู่ในบ้านนั่นเองครับอ่ะมาคำถามต่อมาครับถามแบมบี้บ้างพี่แบมบี้อยากร้องอยากร้องอะไรนะอยากร้องชอบสไตล์ไหนอยากร้องคู่กับใครมากที่สุด
ครับ
ชอบร้องเพลงสไตล์ไหน
ร้องเพลงสไตล์ไหน
เออ
สไตล์ไหน
โอ้เขียนมาหนักจริง พี่แบมบี้ชอบสไตล์ไหนชอบร้อง เออน่าจะสลับกันพี่แบมบี้ชอบร้องสไตล์ไหนและอยากร้องคู่กับใครมากที่สุดนี่
ชอบร้องป๊อปช้าค่ะชอบเพลงช้าๆ
อืม
แล้วก็ศิลปินถ้าอยาก ร้องคู่ก็พี่บีสุกฤษค่ะ
อ๋อ
Yeah.
มาประชันกันเลยทีเดียว
ใช่เย่
อย่างนี้เราจะเต้นทันพี่บี้เขาเหรอ
มาจากใจใช่ไหม
เออพี่
เพลงช้าอะค่ะเพลงช้า
โอ้โหชาพี่บี้เขายังเก็บทุกเม็ดได้เลยถูกป่ะ เออ
นั่น
Need somebody
ไหวไหมไหวไหมชอบเต้นไหม
ได้ค่ะ
อ่าไหวกันตัวตัวเลยเดียวนะอ่ะว่ากันไปครับมาต่อที่ น้องดีต่อครับน้องดีฮะเขาฝากมาถามว่าอยู่ในบ้านสนิทกับใครมากที่สุดคะอืม
ค่ะ
มีคนคบหรือเปล่า
อืม เออนั่นสิรู้สึกยังไม่มีคนคบเลยอ่ะ
อืม
<laughs> ไม่ใช่ก็สนิทกับทุกคนเลยค่ะไม่มีมากที่สุดน้อยที่สุดก็คือคุยกันแบบทุกเรื่องคุยทุกคนค่ะ
ครับจบ นะฮะ
ง่ายดี
ครับถามคริสบ้างฮะ
ครับ
คริสอยากทำอะไรถ้าไม่ใช่การร้องเพลงครับ
ทำกามให้ดี
อืม
ทำอะไรนะทำอะไรนะ
ทำฟัน
ทำฟัน
พี่จะทำฟันนะ
อ่าทำฟันที่อยากทำอยู่ครับก็คงถ้าเกิด
ว่าเป็นเอกลักษณ์เดียว
ถ้าเกิด อ่ะอยากไปด้านในแบบอะครับฟิตหุ่นหน่อยไปด้านในแบบแต่ถ้าเกิดไม่ใช่วงการบันเทิงเลยก็อยากทำงานสถานทูตครับ
โอ้โห
โอ้ในแบบ พี่ต้องเห็นมันเดินฮะในแบบผมบอกเลยฝึก อันแรกน้องอย่าเพิ่งเข้าฟิตเนสเชื่อพี่น้องฝึกเดินก่อน เชื่อพี่เลย
เขาเดินเหมือนอะไรครับ
คิงคองฮะ
จริง
ว่าไดโนเสาร์ได้
ไดโนเสา
เออประมาณนั้นประมาณนั้นเออ
ร์ รู้ตัวด้วยนะ
เคลื่อนตัวช้าๆไหวใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะ
ครับแล้วก็แบบ
แข็งแกร่ง
เออเออ
แขนกับขาเขาจะไปพร้อมกันครับ
แล้วตั้มไม่กลัวคริสเขาเหวี่ยงเขาทั้งหมัดตัวเขาใหญ่มากเลยนะ
เออ ไม่เป็นไรครับพี่
ผมไม่ใช่คนเหวี่ยงครับ
อืม
ช็อตเลยเดียวนะอ่ะก็นี่คริสครับนี่ก็จบไปเรียบร้อยครับนี่มาต่อกันที่เชอรีนบ้าง เขาฝากมาถามว่าอยากรู้เรื่องเปิ่นๆที่ทำให้เชอรีนอายมากที่สุดคือเรื่องอะไร
ค่ะ ก็คงเป็นเรื่องที่ล้มในโรงหนังอะค่ะ
ล้มนี่อ๋ออันนี้คืออยู่นอกบ้านแล้ว
ใช่ค่ะคือตอนอยู่นอกบ้านก็ไปดูหนังกับเพื่อนค่ะแล้วก็ถือป๊อปคอร์นไปให้เพื่อน
เข้าที่นั่งยัง
ยังกำลังเดินลงไปที่นั่ง
อ๋อ
<laughs> ก้าวบันได
แล้วแล้วได้กินไหมป๊อปคอร์น
โอ้เป็นจังหวะที่สวยนะ
ได้กินเพราะว่า save ป๊อปคอร์น
ไฟไฟสว่างนะ
save ป๊อปคอร์นไงเลยล้ม
พีชีเพื่อป๊อปคอร์น
ใช่ save ป๊อปคอร์น
คือล้มไปป๊อปคอร์นไม่กระชอกสักเม็ดหนึ่ง
คือถือป๊อปคอร์นอย่างเงี้ยแต่ตัวลงไปแล้วอะ
สุดยอดเลย
อ๋อ
ซื้อใหม่ก็ได้ไง
โอ้ร้อยกว่าบาทนี่ประคองทั้งชีวิตเลย
ไม่ไม่ไม่ป๊อปคอร์นเพื่อนไม่ใช่ป๊อปคอร์นตัวเองป๊อปคอร์นเพื่อน
อ๋อของเพื่อนตังเพื่อน
อ๋อ
ใช่ก็ถือป๊อปคอร์นให้เพื่อนเดี๋ยวป๊อปคอร์นเพื่อนตก
ด้วยอ๋อเขาอุตส่าห์ฝากเราถือไว้
ใช่ค่ะแต่ว่าไอ้เพื่อนที่ฝากถือเนี่ยขำใหญ่เลย
อ๋อ
ไม่เห็นเลยว่าเนี่ยช่วยถือป๊อปคอร์นให้
โอ้ก็น้ำใจมันด้วยเนาะ
แล้วขำลั่นโรงเลยอ่ะ
เออล้มก็ยังขำอีกอ่ะ
แล้วมีแล้ว
ไม่พยุงด้วย
แล้วมีคนเห็นไหมตอนล้มอ่ะอ๋อ
มีดินั่งกันเต็มเลย
มีเพื่อนมีเพื่อนผมผู้หญิงอะไรอ่ะมีแฟนก็เป็นนักบอล แฟนก็ชอบเตะบอลเตะบอลทุกวันอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ไปล้มที่ห้างอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วล้มปุ๊บแฟนล้ม สะดุดรองเท้าส้นสูงล้มปุ๊บแฟนเขาก็สวมวิญญาณนักบอล
เตะซ้ำ
เตะซ้ำ
ไม่ใช่เตะซ้ำเอาเท้ารับประคองเพื่อไม่ให้บอลตกพื้น
อ๋อสกัด
แบบไม่ไม่ไม่นึกนึกภาพแบบเวลาบอลมาแล้วดูดบอลลงพื้นอ่ะ
ยั้งไว้ยก ถ้าดูดบอลลงพื้นอ๋อ
จะให้บอลลงนิ่มๆอ่ะ
เออ
ใช่มันดูดหัวแฟนมันอย่างนั้นอ่ะดูดเฮ้ย แฟนคอ หัวทับเท้าอยู่อย่างนี้เลยทีเดียวนะอันนี้ก็เป็นเรื่องแบบแล้วในบ้านอ่ะในบ้านมีไหมที่แบบว่าใครเคยเจอแบบแบมแบมบี้เปิ่นเปิ่นอยู่ในบ้านไหมเชอรีนเปิ่นเปิ่นอยู่ในบ้านไหม
ชลีน ชลีนค่ะ
เชื่อเลยเหรอ
มีไหม เขาเป๊ะนะ
มีเหตุการณ์เปิ่นเปิ่นแบบ
เขาก็
เขาไม่ค่อยเปิ่นหรอก
อืมเขาเนี้ยบ
เขาเนียบอยู่เขาเจ้า
อืม
เจ้าระเบียบแล้วก็แบบว่า
อืม
ฟอร์มค่ะเป็นผู้หญิงฟอร์ม
ใช่เป็นคน
อืม
หลากหลายอารมณ์ เรียกว่า น่าค้นหาไหมถ้าอยากจะลองก็ลองดูนะ
เออ
ก็คือ
แต่คนจะหาเขาไม่เจอครับ
ไอ้ไอ้เขาพูดถึงเรื่องเปิ้ลเขาพูดถึงเรื่องเปิ้ล
ผมอยากจะบอก
หาไม่เจอจริงๆ
ถ้าวันไหนเชอรีนอารมณ์ดีแล้วเข้าไปเอ้ยเชอรีนไม่ได้
เออ
วันไหนเชอรีนดูดูไม่ดี
เฮ้ยชี
เชอรีน
ต้องดูลมลม
ต้องดูอารมณ์ต้องดูอารมณ์ต้องดูอารมณ์ไม่ได้
เคลียร์เป็นคนขี้เครียดเป็นคนขี้เครียด
เป็นคนเข้าลำบากนะ
<laughs> จริงไหมจริงไหม
จริงค่ะ
อ๋อจริงด้วยวะ
เอ้า
ทำไมทะเลาะขนตาหรืออะไรตอนนี้ อะไรนักวะเฮ้ย อะไรตั้ม ใส่อยู่ในความรู้สึกข้างในนะ
เออ
เอออ่าก็ว่ากันไปครับทีนี้มาดูนี่เป็นคำถามรวมๆบ้างละนะเขาฝากมาถามว่าสเปคของแต่ละคนเป็นอย่างไรคะอ้าวสเปคอะไรดีอะ
น้องดีก่อนเลยค่ะถือไมค์ครับ
เพศตรงข้าม
ไม่ไม่
น้องบีเลยส
อืม
ดีเลย
เปคน้องดีอ่ะจัดจ้านอยู่เราอ่ะ
<laughs> สเปคสเปคคิดเล่นๆคิดสนุกสนุกไม่ไม่
ค่ะก็ ข้าวคนตัวสูงค่ะ
อ้า
นี
ว
เอ้า
่
อืม
ถ้าเตี้ยเอา
อ๋อคือเรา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 ใช้คำว่าอะไรดีอะเรารูปร่างสันทัดเลยอยากได้แบบ
คนตัวสูงสูงแบบ
คนตัวสูงสูง
อ๋อ
นักกีฬาอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวแล้วคุยกันไม่เมื่อยคอแล้วไงใช้ก็เดินด้วยกันแต่ไลน์คุยกันอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้ค่ะนี่ก็คือแบบคิด
อ๋อเป็นแบบว่ามาทดแทน
พี่ยกเยกโอเคไหม
ฮะ
พี่ยกเยก
ไม่พอเอ้ยไม่ไหว
ไม่พอ
ไม่พอ
พี่ยกเยกไม่พอ
โอ้โห
เดี๋ยวมึงแล้ว
พี่ว่าไม่ได้แล้วเลย
งั้นต้องเหยาหมิงอะล่ะ
เอามึงแล้ว
สองเมตรกว่า
ไม่ไหว
โอ้แล้วสองเมตรกว่านี่เดินห้าด้วยกันดีต้องนั่งรถเมล์คุยกับเขานะ
อืม
เดินด้วยกันนี่แบบ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรเห็ดโคนแปะอยู่ใต้ต้นไม้เลยเดียว
ใช่ใช่
นะฮะอ่านี่ก็เป็นสเปคของดีอ่ะไล่ไปเลยครับแน่ต่อเลย
ค่ะ
ค่ะสเปคของบัมบี้ก็เป็นผู้ชายตัวสูงค่ะ
มาบี้ อืม
แล้วก็หน้าเข้มเข้มคมคมๆหน่อยค่ะ
อืมอันนี้อะไร
อืม
แล้วก็ take care ดูแลดี
ประมาณประมาณพี่ดิวยางในด้วยป่ะ
อยากไหนอ่ะ
พี่ดิวยังไง
ดิว
ๆไม่มา
อ๋อเข้มโครงหน้าเข้มอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะหน้าตาสะอาดสะอาดไม่มีหนวดเคราค่ะ
อุ้ยแรง
เจาะจงอ่ะ
ว่านายสกปรกอ่ะ
เห็นไหม
ไม่ใช่
งั้น
อ๋อ
งั้นก็ว่าพี่เขาด้วยดิ
นี่ว่าหลอมแหลมแล้วนะ อันนี้ต้องประมาณบูนกับคริสเงี้ยนะแบบว่า
เออหน้าตาสะอาดสะอาด
หน้าต้องประมาณแบบไม่มีหนวดเคราอย่างงี้ประมาณอ้นอย่างงี้นะ
พี่บูนพี่อ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อ๋อ
นี่
เออ
เฮ้ยหน้าผมก็ไม่มีหนวดเขานะแค่มีสิวเองนะ
อืม
เขาผมพอได้นะ
เราเราไม่เล่นละเราไม่เล่นละ
<laughs> อ่านี่ของแบบนี้อ่ามาด้านหลังบ้างด้านหลังบ้าง ของเชอรีนบ้างหรือว่าดิวก่อนเลยก็ได้สเปคสเปค
อ่ะ ผมก็ได้ครับ ชอบผู้หญิงที่คุยง่ายครับคุยกับผมได้ทุกเรื่องครับแล้วก็เข้าใจที่ผมพูดครับ
อืม
เออเรื่องอะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไร
ก็คือเหมือนแบบ ไม่เรื่องอะไรก็คุยกันทุกเรื่องอ่ะเรื่องอะไรก็ได้ครับ
อืม คืออืม
เฮ้ย เฮ้ยพี่ดิวนักกล้ามนะเว้ยอย่านะเว้ยไม่ช่วยนะเว้ยไม่ช่วยนะเว้ย
ก่อน
ก็ครับผมก็
คือคุยกับเราได้แบบว่า
ทุกเรื่องแล้วก็เป็นคนที่ยิ้มง่ายครับ
ทุกสไตล์อะไรอย่างงี้อืมแม้ว่าแบบบางทีอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวของเราแต่ก็แบบให้รับเรื่องของเราแล้วก็คุยกับเราได้อะไรอย่างนี้
ครับผม ครับ
อ๋อ
เป็นผู้หญิงที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุข ครับ
อืมเป็นผู้หญิงที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุข
คือคือ เอ้ยอย่างนั้นไม่ใช่ละ
อ๋อเป็นผู้หญิงที่ต้องเล่นฟิตเนสด้วย
มีเทรนเนอร์อยู่ครับไม่เป็นไรครับ
ไม่ช่วยนะไม่ช่วยนะมีเรื่องไม่ช่วยนะไม่ช่วยนะ
ก็
จีบนักเพาะกาย
ไม่ใช่อย่างนั้นครับ
อ่า อ่ะ
ผมชอบผู้หญิงครับ
ครับ ต้องไปโทษบูนด้วยผมผมไม่เกี่ยว
โอ้ย
ใช่
เออ
จะไปชอบทำไมล่ะครับก็ชอบผู้หญิงที่แบบเกาหลีเกาหลีอย่างนี้ก็โอ
อ๋อ
เอ
เคครับ
อ๋อ
อ
บอกตั้งแต่แรกว่าชอบเกาหลีก็จบแล้วไง
เออ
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 คุยรู้เรื่องไหมเกาหลีเราคุยกับเขารู้เรื่องไหมเกาหลี
ไม่รู้เรื่องครับ เดี๋ยวสอนทีหลังครับ
เออ
อ๋อ อ่ะว่าไปคริสครับเฮ้ยผมเคยคุยกับคริสแล้ว
โอเคจะไม่คุยแล้วใช่ไหมครับ
อ่ะคุยคุยคุยขอโทษโทษต่อต่อต่อ
โอเคผ่านไปนะ
ครับก็
คือผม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 เคยสัมภาษณ์คริสตอนนั้นไง
สูง
ครับ
แล้วมีคำถามประมาณนี้คุณผู้ชมฝากมาถามสเปคเนี่ย
ครับ
ผมก็แบบแหมเท่าที่ผมเห็นฝรั่งมาเมืองไทยนะ
อ๋อจะชอบแบบ
สเปคสเปคแบบ
อ๋อผมเข้าใจผมเข้าใจ
อ๋อ
เออ
ผมเข้าใจผมเข้าใจ
เข้าใจครับเข้าใจครับ
คือเท่าที่เห็นเดินคู่กันเนี่ย
ชอบคนไทยชอบคนไทยที่อาบแดด
ชอบคนไทย
ชอบคนไทยอาบแดด
ใช่ชอบคนไทยที่แบบ ทะมึนอ่ะ
ทำมึน
คือแบบ
ทำมึนแบบถึกถึกหญิงแกร่ง
อยู่ใกล้ๆแบบเฮ้ยฝนตกปะวะไม่
นี่ไงเนี่ยตัวอย่าง
ประมาณ
ไม่ไม่ไม่ตกนี่หว่า
ประมาณไหน
ประมาณ
ทำไม
ครับประมาณ
ประมาณ
มันครึ้ม
ไหนครับ
ประมาณ
ขนาดนี้
ประมาณประมาณ
ประมาณประมาณอย่างนี้เหรอ
ประมาณ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่น้องดีน้องดี
ครับ
ดีขาวกว่าเยอะ
โอ้โหพี่
ทำไมทุกคนต้องไปที่น้องดี
เอ้ยเห็นไหมหนูบอกแล้ว
วันนี้น้องดีไป ไปตัดสายอะไรของใครมาบ้างอ่ะสเปคของคริสครับ
ครับก็ชอบคนชอบคนขาวครับอย่างแรกเลยอ่าผมยาวสูงอารมณ์ดีชอบสนุกอะครับ
อืม อืม
อืม
ชอบเป็นผู้หญิงชอบสนุกเงี้ยเหรอรักสนุก
ครับแบบ อืมไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ชอบสนุกก็คือก็คือไปไหนชอบไปไหนมาไหนไม่ชอบแบบไม่ใช่ว่าติดแต่ติดแต่บ้านติดแต่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
อืม
อืม
เป็นคน
นี่
ไม่ต้องไม่ต้องถึง
ซื่อสัตย์
ทีนี้เราต้องตามใช้อีก
ติดหนี้ก็ไม่เอาเหมือนกันติดหนี้ก็ไม่เอา
มาเพราะเราเพิ่งเพิ่งเริ่มต้นชีวิตเนาะ
นะฮะ
ครับ
พบกันปุ๊บต้องไปช่วยเขาใช้หนี้อะไรวะ
ไม่หนี้ผมมีเยอะแล้วครับ
ตอนนี้ผม
อ๋อ
ไป
กำลังติดลบ
อ๋อเราก็มี
ขนาดนั้น
อยู่
ด้วยเหรอ
ตอนนี้ผมกำลังติดลบ
โอ้แมทชิ่งเลยนะ
น่าจริงเลย
นี่ชนนี่ครับผมอ่ะนี่ของคริสของบูนครับ
ไอพี่บุญผิดด้าน
โสดครับ
แม่มุกนายร้ายว่ะ
วันนี้เข้ามาเยอะเลย
เออ
มาเยอะวันนี้มาเยอะ
ไปแอบตลกอยู่ข้างหลังนะ
ของผมก็แบบเนี้ยครับ แบบเนี้ยไม่ใช่ ก็จะบอกว่าชอบคนที่
ลืมหาว่ะ พลาด
ครับ ก็ชอบคนที่ เอ่อน่ารักแบบ ชอบคนที่เหมือนขี้เล่น
อ่า
อ่าขี้เล่นแต่ไม่เล่นขี้
ทำไม อ่า
ตามสเต็ป
ไม่ก็เหมือน ชอบคนขาวเหมือนกันอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบน่ารักน่ารักแบบเป็นกันเองแล้วก็ไม่
อ่า
ไม่แบบเอาแต่ใจตัวเองอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมแหมครับ
มาเอาใจพี่ว่างั้น
คำนี้ผมชอบมากเลยนะที่แบบพี่ พอพูดคำนี้ชอบผู้หญิงผิวขาวอะไรเงี้ยเราเคยคุยกับเจโอปอ พอเคยเดือดขึ้นมาทีอย่างเงี้ยเอะอ่ะพวกมึงก็ชอบแต่ผิวขาวผิวขาวมึงช่วยแหกตาดูแดดเมืองไทยด้วย <laughs> มึงจะหาขาวได้ไงแดดอย่างนี้
เรานั่งนิ่งๆตลอดเลย
ใช่
ช่วงนี้
อะ
เดี๋ยวจับน้องดีไปคุยกับเจโอปอเนี่ย
แดดแรงนิดนึง
matching กันเลยนะอ่ะด้านโน้นครับสุดท้ายครับ
ค่ะ
เอ้ยยังไม่หมดดิด้านหน้าเหลืออีกสอง
ชลินชอบถ้าเรื่องหน้าตาก็จะเป็นถ้าไม่ผิวคล้ำตาโตก็ขาวตี๋ค่ะ
ชลิน อ๋อ
แล้วก็ชอบผู้ชายสูง
อ๋อ contrast ไปเลยนะ เออ
<laughs>
ถ้าอย่างงั้นก็ทุกแบบเถอะ <laughs> ไม่ต้องเจาะแล้วล่ะ
เออไม่ต้องเจาะละ
เออ
ค่ะชอบผู้ชายที่แมนกว่าค่ะ
อ้าว
<laughs> ไม่
นะ ตั้มก็พลาดนะ
คือผู้ชายบางคนจะแบบงองแงงขี้งอนอะไรเงี้ยหนูจะรำคาญค่ะ
อ๋อ อ่า
<laughs> ก็ก็ถ้าได้
อ๋อ
<laughs> ไม่ก็นั่นแหละชอบผู้ชายที่รู้สึกเหมือนว่าเขาปกป้องเราได้ใช่ค่ะเป็นสุภาพบุรุษ
เป็นสุภาพบุรุษ อืมอบอุ่นอะไรอย่างนี้
ค่ะประมาณนั้น
ไม่แบบว่ามีไม่เป็นเด็กๆอะไรเงี้ยมา
ใช่ค่ะดูเป็นผู้ใหญ่กว่า
วุ่นวายวุ่นเบืององแงงกุ้งกิ้งจุ่มจิ
เดี๋ยวพี่จะไปเรียนมวยนะเชอรีน
ได้ค่ะ ทำไมอะ
มาปกป้องเชอรีน
จริงวะ
อ๋อ
ถามน้องเขายัง
เป็นไง
ยินดีพี่ยินดียินดี
หันไปปุ๊บเชอรินเหวี่ยงมาอีกดอกซึมเลย
ถามน้องยัง
<laughs> นะอันนี้ก็เป็นสเปคของเชอรินนั่นเองครับมาของอ้นกับตั้มบ้างครับ
ค่ะช่วงไงคะ
ครับของผมก็ชอบผู้หญิงขาวเหมือนกันครับ
อืม
แล้วก็หมวยหมวยหน่อยครับ
อืม
พูดจารู้เรื่องน่ารัก
สูงไหม
แล้วแต่เขาเถอะครับเขาจะสูง <laughs> ไม่สูงก็แล้วแต่เขา
ขอ อ๋อก็แล้วแล้วแต่พ่อแล้วแต่พ่อแม่เขาให้กินนมมันหรือเปล่าหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ก็ น่าจะแบบพูดกันแบบ
ไม่น่าเข้าไปยุ่งเลย
ยังไงอะ เข้าใจกันมากกว่าครับ
อืม
ก็โตเป็นผู้ใหญ่ไม่งองแงง
อืม
ไม่งองแงครับ
อืม
ของตั้มครับ
ผมชอบผู้หญิง
หรือว่าชอบผู้ชาย
กวนๆอารมณ์เอ้ย
ไม่ต้องนายมีมาอยู่แล้ว
เออว่ะ ไม่แก้วไม่แก้ว ผมชอบผู้ชายเอ้ยชอบผู้หญิง
นี่ไง เห็นไหมเห็นไหม นายนายปิดไม่อยู่แล้ว คัดด้วยครับคัดด้วยครับ
น้องคัดนะใส่เลย
ผมชอบผู้หญิงอารมณ์ดี
เนี่ย
อืม
ชอบผู้หญิงอารมณ์ดีแล้วก็
เดี๋ยวนะถ้าคือถ้าตั้มชอบผู้ชายนี่แบบ อันนี้โตพูดตรงแบบ ตั้มเป็นแชมป์ด้วยไง คือโครงตั้มนี่ hard มากอะ คือตั้มจะเป็น hard เกย์แบบ hard เกย์แบบเวลาผมไปกินก๋วยเตี๋ยวตรงสุรวงศ์ผ่านซอยสองแล้วผมโคตรกลัวเลยอะประเภทเนี้ยแบบ เสื้อกล้ามแล้วก็เดินทะมึนทะมึนมา
ผมบอกเลย
คือถ้ามันฉี่อยู่ล็อกข้างๆผมแล้วมันล็อกคอผมบีบคอผมจะยอมด้วยความ ด้วยความเสน่หาไม่ไม่ไม่ตัดขัดขืนเลยอ่ะโทษทีตาม
ผมบอกเลยว่าคนลักษณะนี้จริงใจครับ
เออ
เลยจริงใจมาก
ไงผู้ชายอะนะ
นี่บอกสำหรับบอกเผื่อผู้ชายทุกคนว่าผมเป็นคนจริงใจ
เขาชอบผู้หญิงครับ
นี่เจาะดวงล้วงดาวหรือว่าเปิดโปงชีวิตผม
ไม่เราเล่นคนอื่นมาเยอะไงนี่มันเป็นจังหวะเขาเรียกว่าทับพลาดใส่กันยับใช่
เขาก็
ดูดิทุกคนยิ้มแย้มมีความสุข ดูความพินาศของตั้มกัน
ใช่ครับ ยังไม่ชินอีกเหรอครับ
อ่ะชอบผู้หญิงประมาณไหนนะ
ยังให้ผมตอบอีก ผมชอบ เป็นผู้หญิงสนุกแล้วก็ติดดิน แบบว่าไม่ต้องเยอะฮะแล้วก็
เดินไม่ได้เนี่ย ติดดิน โอเค
เป็นผู้หญิงลุยๆฮะ
ครับ
เป็นผู้หญิงลุยๆแล้วก็ตาโตผมยาว
เซอร์เซอร์แสดงว่าชอบเซอร์เซอร์
ชอบผู้หญิงเซอร์เซอร์
ไม่อาบน้ำอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ฮะอันนั้นสกปรกแล้ว
อันนั้นเซอร์โครกอันนั้นเซอร์โครก
เซอร์โครกแล้วๆครับผม
เซอร์เฉย อ่า feel วันนี้นั่นเองครับน่านี่คือทั้งหมดนะฮะที่คุณผู้ชมฝากมาถามครับจริงๆยังมีเยอะกว่านี้แต่เดี๋ยวเวลาจะไม่พอนะฮะเดี๋ยวยังไงตอนนี้เราไปเบรกกันอีกแป๊บหนึ่งดีกว่าครับแล้วก็ช่วงหน้าช่วงสุดท้ายนะเดี๋ยวเรามาเจาะดวงกับหมอช้างกันนี่เพื่อนๆของเราทั้งหมดนี่มาเจาะกันหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเหลือสามคนเดี๋ยวหมอช้างจะเช็คให้หมดเลยทั้งเรื่องการงานการเงินความรักนะอยากรู้ไหมล่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาว่ากันตอนนี้เบรกกันอีกสักครู่ครับ
ดอกจันหนึ่งสองสามสามชวนคุณโหลดเพลงฮิตละครดังเพลงแทนความรู้สึกจากละครคู่กรรม โหลดได้ทั้งเสียงรอสายเพลงเต็ม เอ็ม วี และริงโทน โหลดสูงสุดลุ้นรับกรอบรูปพร้อมลายเซ็นจากบี้สุกฤษฎิ์และหนูนาส่งฟรีถึงบ้านตั้งแต่วันนี้ถึงเก้าเมษายนนี้เท่านั้น
ช่วยเราได้ไหม
ดอกจันหนึ่งสองสามแกรมมี่ได้หมดเลย
หากคุณมีปัญหาชีวิตกดดอกจันสี่เก้าเก้าแปดไม่ว่าจะเรื่องไหนเรามีคำตอบให้
ตกงาน
อย่าตกใจครับในเดือนหน้าดวงคุณจะมีข่าวดีเข้ามาแน่นอน
แฟนทิ้ง
ใจเย็นๆครับลองเช็คดวงเรื่องความรักดูสิครับ
ค้าขายไม่ขึ้น
ลองจัดฮวงจุ้ยใหม่สิครับ
อยากลงทุน
สุขภาพ
ทุกปัญหามีทางออกโทรดอกจันสี่เก้าเก้าแปดรู้ก่อนแก้ไขได้กับผมทศพรศรีตุลา